ล่าสุดชุดสืบสวนนครบาลหรือ พี ซี ที ห้า เขาก็ได้ติดตามจับกุมป๋าโสนะคนนี้ก็เป็นคนรับเหมาก่อสร้าง
อืม
ไปหลอกประชาชนสุดท้ายเนี่ยขอเบิกเงินไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็ก่อสร้างไม่ได้เสร็จตามนั้นนะครับมีคดีคงค้างมากมายมีคดีหนึ่งเนี่ยเหลืออายุความแค่สามเดือนเท่านั้น
เออ
ตำรวจแกะรอยจนจับตัวได้ก่อนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไปอ้างว่ารู้จักกับคนใหญ่คนโตในรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อ๋อ
แล้วก็ไปทำความน่าเชื่อถือสร้างความน่าเชื่อถือมาไปหลอกลวงคนอื่นนะนะครับแล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ยขอเบิกเงินก็จะอ้างบอกว่าอยู่กับนายใหญ่นะครับเบิกเงินไปทีละห้าแสนบ้างผู้เสียหายก็หลงเชื่อแล้วก็ให้ไปจากนั้นไม่ได้งานตามที่ตกลงกัน ป๋าโสก็หลบหนีหายไปเลยนะครับผู้เสียหายเดินทางเข้ามาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนนะครับในความผิดฐานฉ้อโกงหลบหนีจนหมายจับเนี่ยเหลืออายุความอีกแค่สามเดือนกว่าเท่านั้นจะหมดอายุแล้วนะครับจึงร้องเรียนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยช่วยสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายหน่อยนะครับก่อนที่หมายจับเนี่ยจะหมดอายุความ ชั้นจับกุมผู้ต้องหาก็ยังอ้างชุดจับกุมว่าตนเคยเป็นอนุกรรมาธิการตำรวจแล้วก็รู้จักกับตำรวจผู้ใหญ่หลายคนด้วยนะฮะ พอไปติดตามจับกุมตัวก็พบว่าป๋าโสคนนี้ชื่อจริงชื่อโสพลโกสุมาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับโดยอยู่ที่ตำบลวังสารอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลแขวงสุราษฎร์ธานีในชั้นจับกุมป๋าโสให้การภาคเศษนะฮะโดยรับว่าตามข้อกล่าวหาของหมายจับนั้นตนได้เคยร่วมกันกับนายเปียกได้เสียชีวิตไปแล้วประมาณ สองถึงสาม ปี อ้างกับผู้เสียหายซึ่งทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่าไปรู้จักกับผู้ใหญ่ในคณะรัฐบาล ว่าสามารถที่จะหางานทำถนนด้วยวิธีการถูกต้องมาให้ผู้เสียหายได้แต่เนื่องจากตนนั้นเคยอยู่บริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ระดับประเทศมาก่อนจึงมีเส้นสายที่เชื่อว่าสามารถวิ่งเต้นให้ผู้เสียหายได้งานได้แต่เนื่องจากเมื่อรับเงินผู้เสียหายไปแล้วไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากเส้นสายที่ตนรู้จักไม่ให้ความร่วมมือจึงไม่สามารถดำเนินการได้ตามที่รับปากเอาไว้ประกอบกับตนก็เดินทางบ่อยทำให้ขาดการติดต่อกับผู้เสียหายจึงน่าจะทำให้ผู้เสียหายไม่พอใจแล้วก็ได้ไปร้องทุกข์ดำเนินคดี ที่ผ่านมาครับผู้ต้องหาให้ข้อมูลว่าเคยดำรงตำแหน่งอนุกรรมาธิการตำรวจตั้งแต่ปี สี่ห้า มาจนถึงปี สี่เก้า ทำให้รู้จักผู้ใหญ่ในรัฐบาลพอสมควร ในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับผู้ต้องหายังพยายามอ้างกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมด้วยนะฮะว่าตนนั้นรู้จักกับตำรวจผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าหน้าที่จับกุมและนำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจเขาแจ้งมาด้วยนะฮะว่าพี่น้องประชาชนในสังคมปัจจุบันเนี่ยมิจฉาชีพมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงมากเลยนะในหลายรูปแบบขอให้ประชาชนโปรดใช้สติในการใช้ชีวิตในสังคมอย่าไปเชื่อกลโกงเนื่องจากมีมิจฉาชีพมักใช้ความโลภเห็นแก่ผลประโยชน์มาเป็นกำไรแล้วก็จะล่อใจประชาชนนะครับก็วิเคราะห์ถึงพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะเราพยายามจะนำคดีอุทาหรณ์ต่างๆเหล่านี้มันนำเสนอให้กับประชาชน
ใช่
ได้มีภูมิคุ้มกันกันในทุกๆวัน
ถูกต้องค่ะ